ด้วยจ้ะ อากาศ ยามมื้อเช้าก็เย็นนิดๆแต่ว่าค่อนคืนมาตกกลางคืนมาเย็นหนาวแป๊บนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า เว้าหยังหลายเนาะจ้ะเนาะก็ได้แต่สวัสดีทักทายค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะคุณสนองยินดีต้อนรับค่ะ เข้าบ้านเนาะเข้าบ้านเหมือนเดิม นะกับบ่บ่ไหลต่อเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาวัดให้วันธนาเนาะจ้ะเนาะ นะคะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ปรับตัวไม่ทันอากาศกันเนาะจ้ะเนาะมาคุยกันวันนี้วันธนาเปิดบ้านเหมือนเดิมเปิดไปดูคุณยายไปเนาะคุณยายก็ไลฟ์เหมือนกันมาให้กำลังใจในเด้อจ้ะวันธนาก็สู้ สู้จนกว่าสู้ข้ามปีแล้วจ้ะสู้ข้ามปีแล้วยังไม่ ไม่ กำลังจะแปลเป็น ขอบคุณมากๆค่ะทักทายจ้ะทักทายยินดีต้อนรับค่ะวันธนาก็เปิดบ้านเหมือนเดิมเนาะเปิดบ้านคือเก่าจ้า อัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ยังไงเนาะทางบ้านเนาะอากาศหนาวบ่เนาะจ้ะ ตนาก็ขึ้น เก็บเวลาคือเก่าเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าปหนึ่งทับเก้าอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะ <laughs> อีกโดนอยู่จ้าแต่ก็สู้เนาะบ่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 คิดหยังดอกก็คิด พูดคุยทักทายกันเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมทำหน้าที่มาแสดงตัวตนเหมือนเดิมเนาะ มายืนยันตัวตนคือเก่ามาทักออกจากกัน เสร็จสิ้นการ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด้อ อันนั้นก็บ่ได้เต็มที่ปานใด ก็สิพยายามจ้ะทุกคนก็เข้าใจในเด้อจ้ะเด้อขอขอบคุณทุกคนเนาะมีเวลามีหยังก็มาแวะเว้านำพันธนาเนาะ ทักทายตอนบ่ายจ้าอยู่นี่ก็สิบโมงกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิบโมงเช้านิดๆเนาะทางบ้านเฮาก็บ่ายแล้วขอบคุณมาก เวลาที่นี่ก็สิบโมงนิดๆเนาะ ทำไมเขาขึ้นอันนี้ให้ ไม่ทัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้ามาบ้านวันธนาเนาะเป็น กำลังใจให้ทุกคนด้วยจ้ะเด้อ สู้กันต่อไปเนาะวันธนาก็สู้คือกันอาการไม่ดี สวัสดีทักทายจ้า สวัสดีค่ะ ส่งกำลังสวัสดีทักทายค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ คุณสนองยินดีต้อนรับค่ะ เข้าบ้านเนาะเข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะก็เลยบอนั่นแหละ สวัสดีค่ะ <laughs> สู่ข้ามปียายเกียงเอ้ยยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ สู้ข้ามปีไปก่อนเนาะ ไปหา <laughs> สู่ข้ามปียายเกียงเอ้ยยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ สู้ข้ามปีไปก่อนเนาะ ไปหา อาการไม่ดี สวัสดีทักทายจ้า สวัสดีค่ะ ส่งกำลังโมงนิดๆเนาะจ้ะนะสิบโมงประมาณสิบโมงนิดๆเพราะว่าเวลาสิต่างกันเนาะจ้ะเนาะเวลาต่างกันประมาณสามชั่วโมงอยู่นี่น่ะก็สิช้าเห็นบ่บางทีทั้งบ้านตื่น ที่เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนคือกันเด้อจ้ะเด้อสู้ไปนำกัน สุขวันลาเพิ่นกับพี่น้องคือเก่าวันนี้ก็ทายกันไปได้ผ่านได้ผ่านก็สู้กันไปเนาะจ้ะอันนั้นก็บ่ได้เต็มที่ปานใดก็สิพยายามจ้ะทุกคนก็เข้าใจในเด้อจ้ะเด้อขอขอบคุณทุกคนเนาะมีเวลามีหยังก็มาแวะเว้านำพันธนาเนาะถ้าใครผ่านมาก็เข้ามาแวะทักทายเด้อจ้ะเด้อแวะทักทายส่งกำลังใจกันเนาะสิอันซอยกระดุมพี่น้องแต่นายังยังต้องสู้อีกนานเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะก็สิสู้ไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้องครับตุ้มหูก็เห็นจ้ะพี่น้องโอ้ยส่วนสิเห็นได้ ไปหาต่างหูเพิ่งเจอเนาะสวัสดีค่ะทักทายกันเข้ามาเพลงเอาอย่างนั้นอย่างมาใส่กับอดเอาก่อน <laughs> อันนั้นนะก็ไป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 โลบหลายคลิปแล้ว บางทีมันมันมันจะทำสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาวันวัฒนาเนาะจ้ะเนาะยินดีต้อนรับด้วยจ้ะพี่น้องยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ พี่สุวรรณรักษ์สวัสดีค่ะ เข้ามาบ้านก่อนจ้ามามาบ้านก่อนเนาะมาทักทายวัฒนาทุกคนได้ว่างก็มาทักทายกันจ้ามาคุยกันเนาะทักทายกันเหมือนเดิม เพื่อนๆคิดยังบ่เขียวขึ้นอยู่ แดงสองช่องเขียวสองช่อง แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็ปล่อยเพิ่นแดงเพิ่นอยากแดงก็แดงไปซักด้วยจ้ะ อากาศ ยามมื้อเช้าก็เย็นนิดๆแต่ว่าค่อนคืนมาตกกลางคืนมาเย็นหนาวฮอดไสอยู่จ้ะยังบ่ครึ่งทางอยู่จ้ะยังไม่ครึ่งทางเนาะ อีกประมาณหลายวันอยู่เนาะจะครึ่งทาง แต่ก็บ่เป็นหยังนะตัวอันนี้ยังอยู่ข้างหน้า น่าขึ้นมามันคือเป็ดขึ้นตัวนี้ มาก่อนจ้ามามาเข้ามา พี่สุคนรักอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะสั่งฟัง ก็พยายามสู้อยู่จ้ะธนาก็ สิ <coughs> มีเย็นสี่โมงห้าโมงเย็นตอนไปก็ประมาณจะเริ่มเย็นพี่น้อง อากาศก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า เหมือนเหมือนมาก่อนจ้ามามาเข้ามา พี่สุคนรักอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะเด้อพัฒนาก็สู้อยู่ <laughs> สู้ต่อไปอยู่ใจสู้ไปยังไม่ ยังไม่ถึงฝั่งเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทายกันไป ได้ผ่านได้ผ่านก็ สู้กันไปเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ นะคะ ขอให้ทุกคน ยินดีต้อนรับด้วยจ้ะเด้อยินดีต้อนรับทุกฮอดใจอยู่จ้ะยังบ่ครึ่งทางอยู่จ้ะยังไม่ครึ่งทางเนาะ อีกประมาณหลายวันอยู่เนาะจะครึ่งทาง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเด้อมื้อนี้ก็ นั่งเนาะจัดสิ นั่งทักทายกันจ้ะมานั่งทักทายกัน ใครผ่านมาก็เข้ามาแวะทักทายด้วยจ้ะเด้อแวะทักทายส่งกำลังใจกันเนาะ ที่นั่น ซอยกระดุมพี่น้อง กาแฟไปด้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะเนาะวันนั้นบ่ค่อยได้ขึ้นปานใดขึ้นเมื่อเมื่อคืนนี้ขึ้นได้ประมาณสิบกว่านาที สัญญาณเน็ตหลุดนะก็ ปล่อยเลยจ้ะก็เลยบอกบอกที่นี่ก็สิบโมงนิดๆเอ้า ทำไมเขาขึ้นอันนี้ให้ ปหนึ่งทับเก้าอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะ <laughs> อีกโดนอยู่จ้าแต่กะสู้เนาะบ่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 คิดหยังดอกก็คิดจ้าเด้อมื้อนี้ก็ นั่งเนาะจัดจั่งซี้ นั่งทักทายกันจ้ามานั่งทักทายกัน ทักทายจ้าทักทายยินดีต้อนรับค่ะวันธนาก็เปิดบ้านเหมือนเดิมเนาะเปิดบ้านคือเก่าจ้า อัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะคือ ก็ทำไปเนาะ ขอบคุณด้วยจ้าเข้ามารับชมให้เนาะจ้ะเนาะมาทักทายมาให้กำลังใจกันด้วยจ้ะเด้อ นะ เข้ามาทักทายกันให้กำลังใจกันด้วยจ้ะเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณ สนองคุณ ทักทายตอนบ่ายจ้าอยู่นี่ค่ะสิบโมงกว่าๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิบโมงเช้านิดๆเนาะทางบ้านเฮาก็บ่ายแล้วขอบคุณมาก เสียงบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้องอันอากาศมันเปลี่ยนเนาะอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปรับตัวไม่ไม่